สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับตั๊กอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาทำใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมใช่ไหม July กรกฎาเออ นั่นแหละ <laughs> ปกติเดี๋ยวตั๊กจะทำสองเดือนครั้งหนึ่ง แล้วก็ ช่วงแรกๆเนี่ยจะทำเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่ทีนี้ว่าเออหลายๆคนชอบอะไรเงี้ยอยากให้ทำอีก แล้วบวกกับว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ย July เนี่ย มันมีของเล่นมากมายเยอะแยะที่แบบไปลองไปเล่นแล้วใช้แล้วชอบแล้วก็อยากจะมาบอกต่อนะคะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็เริ่มกันเลย เราก็มาเริ่มจากใบหน้ากันก่อนดีกว่านะคะ ก็ มองดูแล้วทุกอย่างในนี้มันก็เหมือนกับจะใช้กับหน้าทั้งนั้นนะนะ เออมีใครชอบ mask หน้ามั้งคะ ตั๊กก็เป็นคนหนึ่งนะที่ที่บ้า mask หน้ามากๆอ่ะชอบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นครีม mask ไม่ว่าจะเป็น clay ไม่ว่าจะเป็นไอ้ที่เป็นแผ่นชีส mask อะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งแบบเอานู่นเอานี่เอานั่นมาผสมแล้วก็ mask เองนะคะ ชอบถึงขนาดนั้นนะ และนี่เลยตัวนี้นะคะ เพิ่งไปได้มาใหม่นะคะ ไปได้ลองมามีคนแนะนำมาเอ่อซึ่งซึ่งต้องขอขอบคุณคนที่แนะนำมามากๆนะคะ คุณแบงค์นะคะ <laughs> ก็รู้อยู่แล้วว่าคุณแบงค์ไม่ดูวิดีโอตักหรอกแต่ว่าเออก็แค่อยากจะบอกไว้นะว่าเออมันดีจริงๆนะคะ อันนี้นะคะก็เป็น The Body Shop Warming Mineral Mask นะคะ เป็น Self Warming Deep Cleansing แล้วก็ เป็น Chlorine Clay Treatment ด้วยนะคะ อันนี้เป็นแบบ All Skin Type เลยนะคะ ก็คือทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะเป็นผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสม ใช้ได้หมดนะคะ อันนี้ตั้งใจฟังดีๆนะ เพราะตั๊กจะทำเป็น step step เลยนะ แล้ว มันแบบมันใช่จริงๆอ่ะ มันใช่จริงๆนะ อันดับแรกเลยเนี่ย ก่อนที่เราจะ mask หน้าใช่ไหม เราก็ต้องให้หน้ามันสะอาดก่อนใช่ไหม ก็คือล้างเครื่องสำอางอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว ก็เอาน้ำพรมพรมหน้านิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ลงเจ้าตัวนี้ไป แต่ว่าเอ่อประมาณเนี้ย อย่าให้มันใกล้ๆกับตา แล้วก็ตรงปากเนี้ยอย่าไปใกล้มันมากนะคะ แล้วไอ้ตัวเนี้ยพอลงไปแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกร้อน ซึ่งซึ่งที่เขาร้อนเนี่ย เพราะว่าเขาจะไปเปิดรูขุมขน ไปเปิดพัวอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย แล้วทำความสะอาด คือมันเป็น deep cleansing ไงคะ เปิดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที อย่าเกินนั้นนะคะ เอาแค่ ห้า นาทีพอ แล้วก็ล้างออกใช่ไหมคะ ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ ให้สะอาดเลย เสร็จแล้วตั๊กจะตามด้วย ตัวเนี้ย เป็นไอ้ nose stripe nose strips เนี่ยแหละนะคะ เป็นที่ดูดสิวที่เป็นลอกสิวนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้ อันนี้จะเป็นของ Biore คือจะเป็นอะไรก็ได้อะซึ่งตัวนี้เป็นตั๊กใช้อยู่แล้วตั๊กชอบสีดำ เพราะเวลาที่เอ่อลอกออกมามันจะเห็น สิ่งสกปรกทั้งหลายนะคะ จะบอกว่าออกมา เต็มเนี่ย หรือว่าเราเป็นคนสกปรกวะ เออ <laughs> มันออกจริงๆ คือออกมาเยอะเลยอะเวลาลอกออกมาแล้วมันน่ากลัวไง ก็เลยไม่ได้แบบว่าถ่ายรูปไว้ให้ดูอะนะ เอาเป็นว่าครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าตักทำจะถ่ายรูปแล้วก็ลงในเอ่อ Facebook นะคะ ของตักอะนะ ถ้าใครอยากเห็นความสกปรกของใบหน้าดิฉันก็ไปดูได้นะคะ <laughs> เสร็จแล้วก็จะใช้โทนเนอร์นะคะในการทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะคะ เสร็จแล้วจะตามด้วยเจ้านี่นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ใช้แล้วชอบของเดือนนี้นะคะ อันนี้เป็นชีส mask ของอ่านไม่ออกนะ มันเป็นภาษาญี่ปุ่น <laughs> อันนี้เป็น Pearl นะคะ Essence Face Mask นะคะ อันนี้ถูกมากคุ้มมากจ้ะ มี สี่สิบห้า แผ่นนะคะ อยู่ในนี้ ราคาที่ได้มาคือ สิบหก เหรียญ สิบห้าเก้าเก้า เหรียญ ก็ สิบหก เหรียญนั่นแหละนะคะ ตกแผ่นหนึ่งมัน ตกเลขอะไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะ สองตัวนี้เขาก็แนะนำมานะคะ ให้ให้ลองใช้ดู แล้วชอบอะชอบชอบ mask ตัวนี้มากๆ คือมันไม่เหมือนกับ mask ตัวอื่นที่ที่ตั๊กเคยใช้มา ตรงที่ว่าแผ่นเขาบางแบบบางมากๆอะเออ แล้วมันใช้ง่าย คือมันไม่ได้แผ่นใหญ่มากไปกว่าหน้าเราเท่าไหร่อะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเขาบอกว่าให้ให้ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะ ตั๊กก็ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีใช่ปะแล้วพอถึง ยี่สิบ นาทีปุ๊บเนี่ย จะรู้สึกเลยว่ามันดันแล้ว มันมันเสร็จแล้วอะเพราะว่าเอ่อไอ essence ทั้งหลายน้ำทั้งหลายที่จะบำรุงหน้าเราอะเหมือนมันซึมเข้าไปในผิวเราแล้วอะแล้วแผ่นกระดาษแผ่น mask นั่นอะคือเขาจะเริ่มแห้งลงไปแล้วอะค่ะลอกออกเนี่ยก็จะใช้มือแบบกดๆ เหมือนแบบตื่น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 อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เกี่ยวเกี่ยวกันไหม หน้าคุณก็กลับมานุ่ม เด้ง จริงๆ ช่วงนี้ตักใช้เกือบทุกวันเออ mask หน้าทุกวันเปลืองไหม แต่มันรู้สึกดีอ่ะ มันชอบอ่ะ แต่ว่าไอ้ตัวตัวเนี้ยนะคะ ตัวไอ้ warming mask ตัวเนี้ยนะคะ ใช้แค่สัปดาห์ละสองครั้งก็พอนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ Max Strobe Cream นะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่เอ่อชอบหน้าแบบ glow glow หน้าฉ่ำน้ำ ผิวแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ radiance แบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ วันนี้วันนี้ก็ใช้นะ <laughs> ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็มีแบบโลชั่น แล้วก็มีแบบครีม เราก็นะชอบแบบครีมมากกว่านะคะ ชอบ texture เขามากกว่าทำไมมันเป็น strobe strobe คืออะไร ตอนนี้กำลังดังมากเลยนะ strobe strobing มันก็คือการไฮไลท์นั่นแหละค่ะ ซึ่งครีมตัวนี้มันก็ทำให้หน้าสว่าง หน้า glow แบบเหมาะสำหรับ summer นะ จะใช้ลงไปก่อนลงรองพื้นก็ได้ จะผสมกับรองพื้นก็ได้นะคะ จะชอบใช้ตัวนี้นะคะ MAC Strobe Cream อะกับ Foundation ตัวนี้ของ L'Oreal Infallible Pro Matte นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็น Foundation ที่จะพูดถึงของเดือนนี้ว่าใช้แล้วชอบ จะจะใช้คู่กัน บางทีก็ผสมกัน บางทีก็ลงตัวนี้ไปก่อนแล้วแล้วลงตัวนี้ คือ Foundation ตัวนี้เนี่ยมันให้ความ matte มันเป็นเนื้อ matte ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเป็นคนผิวผสมบางทีก็แห้งบ้างอะไรบ้าง อพอมาใช้ช่วงหน้าร้อนเนี่ยด้วยกันน่ะ มันฟินน่ะ ผิวมันดี หน้ามันเนียนอ่ะถัดมานะคะ ตัวต่อมาที่จะพูดถึงก็คือคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ Makeup Forever Full Coverage นะคะ อันนี้เป็น waterproof ในวันที่ตักไม่ได้แต่งหน้าเนี่ย ไม่ได้ลงรองพื้นน่ะ ตักก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ แต้มตามจุดต่างๆ รอย บางทีใช้ตรงใต้ตาด้วยนะ ตัวตัวนี้นะคะ แล้วช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนะคะ ใช้ได้ดีมาก ไม่ไม่ไหลอะ่ะ เออ พอแต้มลงไปแล้วใช่ปะก็ใช้แป้ง ก็ทาแป้งแค่นี้เนาะ ปกปิดดีแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะคะ ไม่ไม่จับตัวกันเป็นก้อน แล้วเมื่อก่อนน่ะตักชอบของ MAC นะ Studio Finish อะที่เป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวนะคะ ตัวตัวเนี้ยตอนนั้นน่ะชอบมาก แต่ว่าพอมาลองเจ้าตัวเนี้ย เออ ชอบมากกว่า MAC อีกอะ ราคาเขาก็ไม่ได้ถูกนะ ก็คือค่อนข้างที่จะ pricey นิดนึงนะ แต่ว่ามันคุ้มตรงที่เราไม่ได้ต้องใช้เยอะนะคะ บีบนิดเดียวเนี่ยก็ก็ได้แล้วอะใช้มานานมากแล้วยังยังไม่ไปถึงไหนเลยอะเออเหมือนยังเต็มอยู่เลยอะก็ตัวนี้ก็เป็นตัวโปรดนะคะเริบเริบอ่ะถัดมานะคะมาพูดถึง blush on กันบ้างดีกว่านะคะ ตักเนี่ยบอกตัวเองมาตลอดเลยนะว่า อย่าเลย อย่าไปซื้อเลยไอ้ที่ปัดแก้มมีเยอะแล้วใช้ก็ยังไม่หมด ซื้อทำไมไม่จำเป็น แต่จัดมาสองอัน ดูแพ็กเกจเขาสิคือแบบรูปหัวใจอ่ะมันน่ารักป้าแบบ น่ารักอ่ะฉันรักคุณน่ารักมากเลยอ่ะ คืออันนี้นะคะก็คือ Too Faced นะคะเอ่อ Love Flush นะคะ เป็น long lasting sixteen hour blush นะ สีแรกนะคะเป็นสี Baby Love นะคะ สีเขาจะเป็นแบบว่าชมพู mauve mauve นะคะ ซึ่งด้านในดูสิ มันมีแบบลวดลายเป็นกระต่ายน้อยสองตัวนะเนื้อเราก็แบบกุ้งกิ้งฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งมาก ๆ เลยนะ และอีกอันนึงนะคะ สีนี้เป็น I will always love you yes I love you เห็นรักแร้ปะ <laughs> มีคนดูหายหมดนะคะ เอาต่อนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีออกแนวส้มๆ สีสวยนะ สวยสวยเวอร์ สวยจัด ปัดออกมาก็ได้สีแบบที่เห็นเลยนะคะ สีแบบชัดเจน pigment ดีมาก แล้วก็ติดทนจริงๆนะ อันเนี้ยอยากที่จะพูดถึงแล้วก็อยากแนะนำว่ามันมันน่ารักกุ้งกิ้ง แล้วมันก็ใช้ดี เชงเชงนะคะ คือชอบแพ็กเกจที่สุดอะสองอันรูปหัวใจ แปะไว้ <laughs> เออหนีจริงๆคนดูหนีจริงๆตอนเนี้ยใครไม่ชอบหัวใจมั่ง โอ้โหแสดงว่าไม่มีใจ ค่ะและนั่นก็เป็นทั้งหมดที่ใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะมีสิ่งที่ชอบมี favorite ของตัวเองนะคะ แล้วอยากจะบอกต่อก็รีบคอมเมนต์ข้างล่างได้นะคะ ก็เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นๆที่มาดูวิดีโอนี้นะคะ หรือคนที่เขาอ่านคอมเมนต์ ส่วนตัวตัวเองเนี่ยก็จะได้ลองสิ่งนั้นบ้างนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ๋อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย